สวัสดีครับพี่น้องผมมื้อนี้กับพาพี่น้องมา ตีมิมตีเผิงนะครับ มาพ่อไว้เมื่อวานนี้ครับผม ก็สิให้เบิ่งครับหางแรกเป็นหางมิมนะครับ นี่ครับพี่น้องมิมหางแรกเห็นมั้ยเนาะครับ นี่ครับ นี่ครับ เอาอันนี้เสร็จก็จะเข้าไปในนี้ครับนี่ พอเผิงสองหาง ครับเอามิมกันครับผม นี่ครับพี่น้อง หางแรกเป็นมิมนะครับผมก็ดังก็สวยๆครับ ขออนุญาตเก็บกันครับผมไปค่อยไปลุ้นชมกับผึ่งครับผมไป ครับ <coughs> มิมหลังแรกโอ้โหเดินไปหาแม่ครับเต็มมือเลยครับ ครับ อีพี่น้อง ครับ <laughs> ครับติดตามชมออกการเอาผึ่งครับผม นี่ครับพี่น้อง เดี๋ยวขอไว้นะครับ นี่ครับ นี่งามเลยครับผมนี่ ครับ ครับไปลุ้นไปชมกันบนต้นครับผม เป็นยังไงนะครับเนาะ อยู่กับต้นบัก ปางครับพี่น้อง ขึ้นง่ายอยู่ครับ ไป พี่น้อง คัก งามเลยครับโอ้ยพี่น้อง นี่ครับ ไปครับไปชมกันครับ ครับ อุ้ย ประมาณที่สวยครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ โอ้ไม่ได้ตั้งกล้องนี่ครับพี่น้อง ไม่ได้ตั้งกล้องครับผม อ่ะเอากันครับ คัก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 พี่น้อง คุณ ถุงไม่ไหมครับผม งามอยู่ครับ สวยๆครับผม เก็บแต้มกันครับ อนุมานสวยๆเลยครับไปขออนุญาตลงครับผม หลังไหนเขาครับ ถือว่า ได้น้ำสวยๆอยู่นะครับนี่ก็พอได้อยู่ครับนี่ น้ำสวยเลยครับ แล้วก็ด่างกับฝ่ามือนี่นะครับพี่น้องนี่แล้วก็มีหางหนึ่งครับ นะครับไปชมหางที่สองครับผม เฮ็ดมือกันครับผมไป นี่ครับพี่น้องตีนไว้อีกหลังหนึ่งครับ นี่ น้องเห็นไหมหลังนึงนะครับนี่ ครับนี่ ปลายมือเลยครับ นี่ครับหาง งามๆอยู่ครับแต่ว่าเกดจีบท่านได้ขึ้นในเบิ้ง ขึ้นในเบิ้งคันเป็นตาเอากระบอกครับ เห็นหมูครับพี่น้องไป พี่น้อง ขึ้นมาแล้วครับครบก็ครับไม่ได้เอาครบไม่ได้เลย หางงามๆอยู่ครับเดี๋ยว เริ่มไปชมเบิ้งครับว่าจะเป็นยังไงไป โอ้หันแล้วครับ โอ้หางไหมครับพี่น้อง น้ำหวานกะ โอ้น้ำหวานสวยครับ น้ำหวานสวยๆเลยครับผม พี่น้องโอ้ยหวานไหลครับ ก็ได้หัวน้ำหวานสองหัวน้อยๆนะครับนี่ก็พอได้กินครับแล้วก็ได้มิมกับ หางผึ่งหางเดียวหางแรกนะครับ หางที่สองไม่ได้ครับได้แต่น้ำหวานครับก็ถือว่า พอได้อยู่ครับเดี๋ยวก็สิเอาเข้าไปบ้านก่อนนะครับพี่น้องแล้วก็ค่อยมาหามิมหายังกันอีกต่อไปครับตอนนี้ก็9 โมงกว่าแล้วครับ ก็ที่เอาของไปไว้บ้านก่อนนะครับเนาะไป งามเลยครับเอาพออีกหางหนึ่งครับเอาหางงามเลยครับนี่ นี่ครับปัดยางมาพอเห็นครับปัดยางกลับเห็น นี่ครับพี่น้องอุ้ยแต่ว่าต้นขึ้นยากเลยครับ นี่ครับ ป้องออกมานี่นี่ผมย่างออกมานี่นี่ ย่างมาสิ บ่เห็นครับหันหลังให้ปัดยางกลับเห็นมานี่ โอ้ขอเดี๋ยวขออนุญาตเบิ้งหมองขึ้นก่อนนะครับว่าที่ขึ้นได้บ่ โอ้ ขึ้นมาแล้วครับ บ่ใส่ถอยบ่ใส่อย่างนี้ครับพี่น้องโอ้หางไงแหละครับ ขออนุญาตออกก่อนครับ พี่น้อง โอ้หันแล้วครับ หมดแดงก็ลายอะไรพี่น้องเอ้ย ออกมาครับ เย็นครับเย็นครับ โอ้ พี่น้อง ทำอะไรครับ เก็บดังกันนะครับ โอ้ ขึ้นมายากแล้วเบิ่งบัดลงแล้วพี่น้องเอ้ยไปนี่ จังไรครับ ถุงใหม่ครับถุงใหม่ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับผม มา ส่งให้พี่น้องเอ้ย ต้องปาดนะครับต้องปาดครึ่ง ปาดครึ่งนะครับ เต็มถุงครับพี่น้อง อันนี้ เอาด่างมันก่อนนะครับ จังพี่น้องจัง ถึงสิฝ่าถึงเมื่อยครับเอา เอาละพี่น้องอันแรกครับ เก็บก่อนนะครับเนาะ เลเนี่ยพี่น้องบ่มี แนวย้อนลงครับ ตั้งกล้องบ่ได้ครับบ่มีแนวตั้งนะครับ ติดเกี่ยวสดๆเลยครับวันนี้ ขอโทษขออภัยเด้อครับพี่น้องคันเบิ่งบ่คักบ่เองก็ขอโทษขออภัยหลายๆครับ เพราะมันไว้กล้องบ่ได้ครับ มันไว้กล้องยากเลยครับบ่มีเป็นใส่กล้องโทรศัพท์ครับ เนาะ หัวที่สองครับโอ้ย จังเลยครับพี่ ตู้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  เต็มปีหลีเลยครับ ติดของน้ำหวานครับผม เห็นนะครับเด้อ หัวน้ำหวานครับ ต้นงามเลยครับหัวน้ำหวาน ครับพี่น้อง หัวน้ำหวานครับผม ไปไปไปพี่น้องลงครับ พอได้ครับ พอได้ นะครับ ไปสรุปผลงานอยู่ข้างล่างนะครับเนาะ บ่ทันได้กลับฮอดบ้านครับ ย่างออกมาเห็นพอดี อู้ น้อง จังไรครับ ไปครับ ขออนุญาตลงกันครับผม เลยยังไงเนาะพี่น้อง โยม พี่น้อง ผลงานรวมครับ ผึ้งสามฮังครับ มีแต่ฮังงี้พุ่น ก็มิ้มฮังหนึ่งครับ โดนครับ พุ่น มิ้มตอดครับ ผึ้งบ่ตอด นะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับผม